กูมาไหน
ไม่
ป๊อปปี้หนูมาไหนเนี่ย
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ป๊อปปี้ จุกจุกระดับจุก
เออจุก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 ลงล่างลงล่างลงล่างเออจุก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 
จุกจุกจุก จุกเข้าที่เดิม จุกเข้าที่เดิม จุก
ตามรถตามรถ เอานำขบวนครับ
ซ้ายไปเลยครับซ้ายไปเลย
ถ้ายูโดนยิงล่วงคือพี่ไม่เก็บนะพี่ไปเลยนะ
ครับไม่ต้องเก็บไปเลยไปเลย
<laughs> โยกโยกโยก
ไปเลยไปเลยเราต้องรอด อุ้ยเขาบอกว่าลุยพี่ป๊อปปี้เขาบอกว่าลุยได้เวลาสนุกแล้ว
10 วิ10 วิ หนึ่ง เอายังวะ
เอาเลย
มายุกดกดกด
โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้โห
หยุดอย่าขยับ
โอ้โหเร็วจังครับ
นี่คือการโจน
ทำไมรู้ว่า เดี๋ยว ใจเย็นนะครับคุณตำรวจขอเล่นแต่นะครับนี่คือการแบบจบครั้งแรกเลยนะครับของเอ็มอิมเอ็มและเอ็มอินนะครับ
นี่คือการโจนครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับข้างหน้ามี2คันครับ
เอ็มอิม
ขอเวลาค่ะ
เขารู้
Run. หยุดนี่คือการโจน
ป๊อปปี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเคสขายยาไม่ได้เยอะได้เยอะไม่เอา
5 วิ
อุ้ย
ใจจะเริ่มยิงแล้วนะ
ขอเลิกครับจะเริ่มยิงแล้วนะเขาว่า
ไม่เขารู้ได้ไงก่อนมายุ
ไม่เขาอยู่แถวนี้พอดีพี่ เขาอยู่ท่าเรือเลยอ่ะ
เดี๋ยว
พี่เหรอพี่อะไรวะเนี่ยไอ้สัส ไปเลย Let's go
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองคันเลยเหรอสองคันเลยเหรอ
คันเดียวก็พอ เดี๋ยวติ้งคุยกับคุณตำรวจนะ
โอเคเดี๋ยวพอ
ผมขอโทษครับพี่สาวผมหลอกผมมาครับ พี่อย่าบอกนะพี่ปื๊ดรอดอะเชื่อปะ เขามาตามเรา
อาจจะรอดอาจจะ
เขามาตามเราอะพี่
เขาจะเล่นกับพี่ไงยู
พี่เทอร์โบบอกว่าเดี๋ยวตามเองคันเดียว แน่นอนมีคันเดียว ตามคันอื่นก็ได้ปะ พี่ป๊อปปี้แล้วเราวิ่งกันปะ สมมติว่าถ้ารถพังแล้วอะ
จะดีจะดีไม่ต้อง shouting ไม่ต้อง shouting น้องพ่อน้อง
เออ ไม่หนู normal <coughs> ถ้าสมมติแบบรอให้มันพังจริงๆอะค่อยวิ่งเกีย หาจุด
โอ้ยชิบหายชิบหาย
หนีดีๆนะ <laughs> อุ้ย อุ้ย
ใครโดนก็พี่
อุ้ยยังไม่โดนไม่โดนอุ้ยไม่โดนครับ
เอาวะอย่าดูถูกอย่าดูถูก
ก็มาดิครับ
ไม่ให้เล่นนะ
พาเขาไปขับรถเล่น ผมขอโทษครับ
หยุดนะอิน
อุ้ย
ว้าวว้าวว้าวเกิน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 
ไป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  เฮ้ยผมขอโทษครับ เราจะหนีไปทางไหน
แล้วกูไปไม่ถูก
ตรงไปตรงไปเรื่อยๆเลย เอาให้รถชาวบ้านหมดเลยครับ
ไปเนียนไข่หมูไปเนียนไข่หมู ไปเนียนโฟหมู
เหลือจะเชื่อพี่ระวัง เฮ้ยรถเราก็แรงกว่ารถตำรวจอีกแล้ววะไม่ใช่ หมุนกลับไปแล้วก็หมุนกลับมา
แต่เขาโค้งไม่ได้เขาโค้งไม่ดีเลยคันเนี้ย
เฮ้ยเลี้ยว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 ขวาไม่ขวา
ถ้าเกินกี่นาทีรอดนะถ้าเกินกี่นาทีรอดนะ
อุ้ยเป็น10อะต้องไม่ต้องเสียงหวอหายเว้ยพี่ รถไม่เกี่ยว
เฮ้ย
อุ้ย ล้อ
เพชรไปยิงเขาทำไมเพชร
โดนละ นี่เพจเขาว่า เราวิ่งไหนดีวะ
แม่งเอ้ยเชี่ย
นั่งท่าดีๆแล้วหนู
โอ้
ตำรวจชน
เฮ้ยเฮ้ย
ย
ขอโทษครับ
ครับตำรวจ
เฮ้ย
ขอโทษครับ
ชนครับ
ไปไหนดีวะกู
เอาไหมเอาไหมเราหยุดบอกขอเปลี่ยนคนขับเอาไหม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 ยู่เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม
เปลี่ยน ให้ดูครับเหรอ
เออเริ่ม
บอกได้เหรอเปลี่ยนคนขับได้ไหมครับ
แป๊บนึงครับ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 แป๊บนึงขอเปลี่ยนคนขับหน่อยครับขอเล่นนะครับ
ขอเปลี่ยนคนขับด้วย
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว
พี่บูบี้ขึ้น
เร็ว
เดี๋ยว
เร็วสิ
ขึ้นขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่
เอาขึ้นสิ
ขึ้น
ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นขึ้นเร็วสิ หกล้อ
พยายามใส่ไว้พยายามใส่ไว้มันจะยิงไม่โดนมันจะยิงไม่โดน เออเออ เออ
เฮีย เฮีย
โอ้สวยสวยเฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
รถอันถ้าเป็นแบบนี้ควันไฟมันจะขึ้นปะเนี่ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเขาต้องสี่ล้อเขาถึงจะตอบเราได้เขาถึงจะบัมเราได้ต้องสี่ล้อก่อน
อ๋อ ไอ้เหี้ยพี่ป๊อปปี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
โดนยิงล้อ เออเพื่อความหนุกนั้นความหนุกนั้นไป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  สวยยู่สวยน่ารักน่ารักเออ
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมยังไม่แตก
เหี้ยอะไรเนี่ย
มีใครรอดไหมวะชิบหายแล้วคุณสองคนโดนจับ สวยสวย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แตก
อุ้ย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  อุ้ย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 
เหี้ยอะไรเนี่ย
สี่ล้อสี่ล้อค่อยวิ่งสี่ล้อค่อยวิ่ง
แล้วกูมาไหนเนี่ย กูมาไหนเนี่ยป๊อปปี้หนูมาไหนเนี่ย
ไม่ ไหนไม่ไหนไม่ไหน
ป๊อปปี้
ไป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 
จุกจุกระดับจุก
เออจุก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 
จุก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 เข้าที่เดิม
ลงล่างลงล่างลงล่างเออจุกจุ๊บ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 
จุกเข้าที่เดิ
3 ล้อ3 ล้อ
หมุนหมุนหมุนแล้วหมุนแล้ว
เลยล้อครับเลยล้อครับโอ้ยไม่เลยล้อครับ
พี่เดี๋ยวหนูเข้าไปในนี้นะแล้ว
เลยล้อครับเลยล้อครับเลยล้อครับ
แล้วเราวิ่งนะ เหี้ย พี่วิ่งเตรียมวิ่งนะวิ่งนะ
โอเคโอเคโอเคขัดออกโอเค
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว แล้วกูลงไปเนื้อ เดี๋ยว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 
ป๊อปปี้ยศ
โหดร้าย เออ
ไอ้ตุยเลยเหรออะไรเนี่ย
ทำไมตุยอ่ะ โอ้เสียค่าหมออีกแล้วกูไม่นะ
อ้าว
อ้าว
พี่ป๊อปปี้
ครับ
อ๋อนี่
มีบัตร KK Training ด้วยในรถป๊อปปี้ใช่ไหม เพชร20ไหมพี่ได้คนหนึ่งละ
20
แล้วกูตุย
แต่20ในสภาพแบบนี้นะ
เนื้อย่าง
ไม่แต่ว่า20ในสภาพแบบนี้นะ
เอาในน้ำเหรอ
ไม่ยิง taser แล้วร่วงเลย
เลือดน่าจะน้อยแล้วครับ
ปล่อยลงเดี๋ยวซ้อมเลย
อุ้ย
เอาเลย
เสียงผีนะเมื่อกี้ เฮ้ยพี่มาโคตรโดนจับ
ยิง taser ทีเดียวไปเลยโถเอ้ย
โอ้นี่หนูจะบอกให้นะว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่ยิงล้อหนูโดนนะพี่จับหนูไม่ได้หรอกหนูบอกแค่นี้
จริง
ตำรวจมันต้องยิงล้อให้โดนสิ
โอ้โห จะให้หนูขับแบบหนูกะจะพาพี่เล่นหน่อยโถเอ้ย
งานเยอะงานเยอะ
งานเยอะงานเยอะช่วงนี้งานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
ถ้าหนูอยากขับรถเล่นก็บอกพี่เดี๋ยวพี่พาไป
เออไม่ใช่จกปืนแล้วขับรถเล่น
หนูอยากมีความหวาดเสียวอะค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
ไอ้ต้องถามเป็นคนตลกนี่ เราฟื้นกันเดี๋ยวถามนี่
โดนเข้าวอหมอหน่อย อยากจะโชว์รูมรถ
เชื่อ รู้งี้น่าจะขับมาสอนอว่ะ อุ้ย ไม่เอาหนูออกไปด้วยเหรอครับ
อยู่ในนี้แหละลูกอะ
โอเคครับ
ข้อกล่าวหาครับคุณตำรวจรีบเจลเลยครับ
ครับขออนุญาตนะครับ
พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดพี่ปื๊ด
นี่ไงสารวัตรอยู่นี่
พี่ปื๊ดโอ้โห
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ได้เลยมีคนตาย
ปูหนึ่งถุงขออนุญาตยึดนะครับ
ไม่ให้ไม่ให้ฉันไม่